สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับผมวันนี้นะครับผมมีเครื่องนะครับเป็น ASUS นะครับเป็น VivoBook Pro นะครับตัวนี้ ลูกค้านำส่งเข้ามาในอาการเครื่องนะครับเปิดไม่ติดนะครับผม ก็ผมได้ทำการเช็คที่ตัวเมนบอร์ดนะครับอาการไม่ติดเปิดไม่ติดส่วนมากจะเป็นที่เมนบอร์ดนะครับผมหลักๆอาจจะมีบ้างครับที่เป็นที่แบตนะครับผมทำให้เครื่องเปิดไม่ติดอาจจะต้องลองถอดแบตแล้วก็ลองเสียบอะแดปเตอร์แล้วก็เปิดเครื่องดู นะครับแต่ตัวนี้เป็นที่เมนบอร์ดนะครับผมก็ไปตรวจเช็ค พบว่ามีปัญหาอยู่ที่ลาย PWR SW นะครับผมหรือเป็นปุ่ม power switch นะครับผมก็ เกิดการช็อตอยู่นะครับในลายนี้ ตอนนี้ก็ การแก้ไขเบื้องต้นนะครับก็คือลอง ต่อลายนะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันช็อตอยู่นะครับทำให้ไม่สามารถส่งคำสั่งมาเปิดเครื่องได้นะครับผม ก็ให้ทำการ ตัดตัวครอบข้างล่างนะครับแล้วก็ลอง ต่อลายนะครับมาเข้าที่ตัว R ตัวนี้ นะครับผมตัว R ตัวนี้จะเป็นตัวที่ส่งคำสั่งเข้ากับตัว ซ็อกเก็ตของคีย์บอร์ดนะครับปกติจะเปิดคำสั่งโดยการใช้ซ็อกเก็ตคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ดชุดเดียวกันหมดเลยนะครับปุ่ม power ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ ต่อตรงเลยนะครับต่อจาก ตัวปุ่ม power นะครับเข้ามาที่ตัว R ตัวนี้ซึ่งเป็นลายเดียวกันกับ power switch ตรงนี้นะครับผมส่วนอันอื่นก็จะเป็นพวกลายคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดตัวชุดคีย์บอร์ดนู้นชุดคีย์บอร์ดนี้นะครับเป็นตัว S ตัว R อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ตอนนี้ทำการแก้ไขที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมาลองเปิดเครื่อง test กันดูนะครับผม ไฟขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เครื่องก็เปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูภายในเครื่องนะครับเพื่อ test การใช้งานเบื้องต้นนะครับว่ามีส่วนไหนที่เสียหายเพิ่มเติมไหมนะครับ ตอนนี้ก็เครื่องเปิดขึ้นมาได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาลองดูในส่วนของ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ก็ใช้ได้นะครับเจอ Wi-Fi ตัวอื่นนะครับผม คีย์บอร์ดนะครับก็พิมพ์ได้นะครับผม จะมีแค่ปุ่มตัวลายไฟนะครับสวิตช์ลายไฟ power นะครับที่ช็อตอยู่ จึงทำให้เครื่องนะครับมันเปิดไม่ได้นะครับผม เมื่อกี้กด sleep ไปตอนนี้ก็ลองกดเปิดอีกรอบนึงนะครับก็เปิดใช้งานได้นะครับผม ก็เดี๋ยวลองเช็คเบื้องต้นนะครับใช้งานทั่วไป การชาร์จแบตนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เต็มร้อยแล้ว เดี๋ยวลองถอดอะแดปเตอร์ออกนะครับ ตัวนี้เครื่องก็ยังใช้แบตเตอรี่ได้อยู่นะครับผม on แบตได้ ก็สำหรับวันนี้นะครับช่างเปรมขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ขอฝากร้านนะครับร้าน Smile IT Service นะครับมีทั้งหมด6สาขานะครับผมมีที่ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวเดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแค Mega Bangna แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่นะครับประเวศ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับสามารถดูทางเว็บไซต์ได้เลยก็สำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ